ครึ่งชั่วโมงมากเลย ไปเมื่อรับเด้อ ตอนนี้ไปนั่งอยู่ตุ๊กตาหน้ารถ
สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ป้าองุ่นอิสราเอลพี่น้อง เลิกงานแล้วเลิกงานแล้ว เลิกงานแล้วก็ขอบ้านครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ฟัง จากฟังเขาฟังนั่นจะเป็นเลบานอนนะครับ ที่ยิงกันอยู่คู่มือเลยนะครับ แต่เห็นเงียบมาสองสามมือนะพี่น้องเลย ยังมีเท่านั้นครับนอนระวังยากเก็บงานกับเราแม่ง นี่ครับทีมงาน ไม่ยาเอาไม่ยา ย่างหมูดิ
อย่างแล้วไป
นี่ป้าองุ่นกินหน่วยครับอันนี้ป้าองุ่นนี่ป้าองุ่นเห็ดเห็ดไว้
โอ้ยปวดแดงแดงแดง
ครับบรรยากาศ เขาได้หัวปิด กันหมูกันหมา ก่อนเลยก่อนเลยเขาไปก่อนเลย เนี่ยครับบรรยากาศ นี่ก็ ประมาณ สี่โมงแลงตามเวลาท้องท้องถิ่นนะครับ สี่โมงแลงกับบ้านเขากับ จะทุ่มอ่ะ บ้านเขาประมาณสองทุ่ม บรรยากาศ ของเขานั่นเป็นจากเขานั่นไปเป็นเลบานอน
แต่อย่าเข้าของกี่เวลาท่านใดออกจาก
ครับ ปลูกองุ่นปลูกทั้งเขาคนเดียวเนี่ย นี่ป้าองุ่นบ่เลยครับ โซนนี่ ลงไปฝนหอดพูดดูนี่ป้าองุ่น บรรยากาศดีครับใกล้ใกล้หน้าหนาวแล้วบรรยากาศดีเนี่ยจังหน่อย ทางคือกันกับทางมาหน้าบ้านเฮาก็เลย แล้วเขาก็มีแต่ขี้หินนะครับ ดินทั้งหน้านี่น้อยเดียวเองเดียวเขาปลูกของได้ แต่หนึ่งก็คือระบบน้ำเขาระบบน้ำดีครับ เนี่ย ป้าองุ่นทั้งนั้นแหละครับ ครับ ฝากเด้อเพื่อนๆเลย ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับ พอเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป นะครับ ที่นี่อิสราเอลนะครับนี่อิสราเอลนะครับ ครับบรรยากาศ แม่นเบิดอะครับป่าองุ่นพู้น แม่นเบิดครับ ก็สิมีป่าบักแอปเปิลแหน่ป่าบัก บักแม็กบักเอาไปเช็คแหน่ก็น้อยๆครับแต่ว่าหลายคือองุ่นองุ่นโซนนี้สิเป็นองุ่นนะครับหลาย นะครับ แม่นเบิดครับ ขนาดสี่โมงนี่ตะเว็นอยู่ครึ่งฟ้าอยู่นี่ก็ หน้าร้อนเนาะอันสองอันทุ่มก็ยังบ่ทันค่ำนะครับอิสราเอล คันหน้าหนาวก็สี่โมงค่ำแล้วครับ หน้าหนาว อันนี้ป่าบักแม็กครับแม็กคารีนา เขาเก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ต้นมัน มาเบิดองุ่นพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย ฝาก กด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องน้องใหม่นะครับ เพราะเปลี่ยนกำลังใจในการเฮ็ด คลิปต่อไปโอ้ลม สำหรับคลิปนี้ก็ มีนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ